เทคนิครีดผ้าลินินไม่ให้คืนตัวจากด้านบนนี้สังเกตเห็นไหมคะรีดแล้วเรียบไม่ถึงแก่นของใยผ้าแบบนี้คืนตัวแน่นอนค่ะแขวนแป๊บเดียวก็คืนตัวแล้วค่ะส่วนด้านล่างเนี้ยจะเป็นด้านที่มินรีดเอาไว้แบบพิถีพิถันเลยค่ะรีดแบบนี้จะไม่คืนตัวนะคะมาดูกันค่ะเวลาที่เราจะรีดนะส่วนใหญ่เลยลูกค้าที่ซักผ้ามาเองมันจะแข็งมากๆเลยค่ะสำหรับผ้าลินินฉีดน้ำเปล่าไปก่อนเลยเนอะน้ำเปล่าเนี่ยเวลาเราฉีดแล้วก็ฉีดให้มันทั่วตัวนะคะฉีดทั้งด้านนอกด้านในเลยค่ะเราจะไม่ฉีดถึงขนาดแบบเปียกขนาดน้ำหยดนะคะเอาแค่พออุ่นๆชื้นๆค่ะให้เราฉีดแบบนี้ไปเลยนะคะมันจะช่วยขยายใยผ้าค่ะโดยเฉพาะลูกค้าคนไหนถ้าเกิดซักซักมาเองแล้วให้เราเป็นคนรีดค่ะมันจะดราม่ามากเลยค่ะฉะนั้นเราจะต้องมีเทคนิคนิดนึงค่ะก็ใช้วิธีการพรมไปแบบนี้เลยหลังจากนั้นยกแขนเสื้อขึ้นแบบนี้เพราะว่ามันเป็นแขนเสื้อระบายค่ะแล้วมินก็จะใช้เป็นไอน้ำค่ะช่วยในการรีดสำหรับระดับไฟก็ใช้เป็นสามจุดค่ะถ้าเกิดว่าสมาชิกในร้านของมินที่ซื้อเตารีดของมินไปแล้วเลื่อนไปเลยนะคะที่สามจุดแบบนี้ค่ะเราไม่ต้องปรับเยอะค่ะเอาเท่านี้ก็พอค่ะก็เรียบแล้วนะคะแล้วก็ค่อยๆใช้ไอน้ำค่ะพ่นไอน้ำปึ๊ดนึงแล้วก็ค่อยๆรีดด้านทับไปค่ะอ่ารีดแบบนี้เลยก็จะช่วยทำให้ผ้าเนี่ยเรียบไปและได้ในระดับหนึ่งรีดด้านในไปเลยค่ะเพราะว่าผ้าลินินเนี่ยเป็นผ้าที่เราต้องใช้เวลาค่อนข้างที่จะมากสำหรับตัวมินเองเนี่ยผ้าลินินถ้าเกิดว่าดีไซน์ไม่ซิกแซกมากๆเนี่ยตัวนี้ก็ใช้เวลาประมาณ แปดถึงเก้า นาทีค่ะอาจตีเลขกลมๆไปเลยก็ได้สิบนาทีค่ะประมาณนั้นนะคะ แล้วเมื่อรีดเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็มารีดด้านในวิธีการรีดด้านในค่ะเก็บทางด้านชายเสื้อค่ะใช้ไอน้ำพ่นแล้วก็รีดจนกว่าผ้าน้ำที่เราฉีดไปเนี่ยจะแห้งค่ะค่อยๆรีดไปแบบนี้เลยนะคะแต่ยังไงมินก็ใช้เป็นไอน้ำค่ะฉีดนำร่องไปก่อนเลยค่ะแต่ก็ไม่ได้ใช้ไอน้ำตลอดทั้งตัวค่ะแค่นำร่องไปนิดเดียวค่ะ แบบนี้เลยแล้วก็รีดด้านทับลงไปค่ะถ้าแบบนี้มันจะช่วยเหมือนกับว่าไอน้ำเนี่ยมันจะช่วยนำทางเตารีดเราทำให้เตารีดเราเนี่ยรื่นนั่นเองเวลาที่เรารีดนะคะทำให้ง่ายต่อการรีดในช่วงสาบเปิดออกมาเลยค่ะจะได้ไม่เป็นรอยสาบของเสื้อนั่นเอง ค่อยๆรีดแบบนี้ไปเลยใจเย็นๆนะคะสำหรับการรีดเสื้อลินินเนี่ยแล้วก็จับหมุนเสื้อออกนอกตัวค่ะจะได้ไม่ยับนะคะแล้วเวลาก่อนที่จะรีดผ้าเนี่ยเราจะต้องทำผ้าให้ตึงค่ะแล้วก็รีดทับลงไปแบบนี้จะทำให้เรารีดผ้าแล้วเนี่ยรีดยังไงก็เรียบค่ะเพราะว่าหลายคนมีปัญหามากๆเลยรีดแล้วผ้ายับเอ๊ะทำไมยิ่งรีดยิ่งยับฉะนั้นมันอยู่ที่การจับผ้านั่นเองค่ะ ค่อยๆรีดไปแบบนี้เลยนะคะเราจะรีดส่วนไหนเน้นส่วนนั้นส่วนไหนที่เรารีดเรียบไปแล้วไม่ต้องรีดอีกแล้วค่ะบางคนเนี่ยจะรีดย้ำไปย้ำมาอยู่นั่นแหละค่ะทีนี้มันก็จะทำให้ยับง่ายนั่นเองค่ะและเทคนิคการหมุนเสื้อผ้าการจับเตารีดนี่ก็สำคัญค่ะบางคนนี่บอกว่าโต๊ะมันดูดให้ดึงออกไปที่หัวโต๊ะก่อนแล้วค่อยหมุนค่ะแบบนี้จะทำให้โต๊ะไม่ดูดเสื้อค่ะ อ่าแล้วก็เราก็มารีดในช่วงสาบเก็บแบบนี้เลยค่ะ ทั้งสองด้านอันนี้สาบเนี่ยมินรีดแบบหวัดๆเลยค่ะเพื่อที่จะไปทำคลิปเมื่อคลิปต้นคลิปนั่นเองค่ะจะเปรียบเทียบให้ดูว่าถ้ารีดแบบธรรมดากับรีดแบบที่เราเนี่ยความรู้แบบนี้มันจะต่างกันมากค่ะต่อมามารีดด้านนอกค่ะด้านนอกมินจะใช้เป็นสเปรย์รีดผ้าเรียบรีดค่ะเพราะว่าสเปรย์รีดผ้าเรียบเนี่ยเขาจะมีความเข้มข้นสูงกว่าน้ำยารีดผ้าทั่วไปค่ะมันจะทำให้ผ้าเนี่ยเรียบกริบแล้วก็ไม่คืนตัวด้วยค่ะแล้วก็เรียบไวด้วยเวลาเรียบไวเนี่ยมันจะช่วยลดระยะเวลาในการทำงานของเราและที่สำคัญเลยมันจะได้ไม่กินสีผ้ามากค่ะเราจะได้ไม่ต้องใช้ความร้อนกับเตารีดเนี่ยย้ำไปย้ำมานานจนเกินไปค่ะมันจะทำให้เสื้อเก่าเร็วนั่นเองก็สเปรย์ตัวนี้มันก็จะช่วยได้ช่วยเคลือบใยผ้าด้วยมินชอบใช้มากค่ะสำหรับสเปรย์รีดผ้านะคะใช้สำหรับรีดผ้าไหมแล้วก็รีดผ้าลินินได้ดีมากๆเลยค่ะเขย่าก่อนแล้วก็ฉีดแบบนี้ค่ะเพื่อที่จะทำไม่ให้เขาเป็นดวงนั่นเองเพราะฉะนั้นการฉีดของสเปรย์รีดผ้าเนี่ยจะต้องกดหัวให้มั่นคงค่ะแล้วก็ฉีดลงไปแบบนี้สำหรับเสื้อตัวนี้ไม่ต้องการขึ้นกลีบที่แขนเสื้อค่ะเพราะว่ามันเป็นแขนระบายแบบนี้ก็โชว์ detail ช่วงแขนระบายค่ะรีดเป็นกลมๆแบบนี้ไปเลยค่ะแล้วก็ยกขึ้นโต๊ะเสริมรีดแขนเสื้อแบบนี้แล้วก็หมุนให้รอบค่ะ แล้วก็รีดไปเลยเมื่อรีดในช่วงแขนเสื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มารีดช่วงหัวไหล่สเต็ปของร้านมินก็เช่นเดิมค่ะไม่ว่าจะเป็นสมาชิกทั้งหลายที่เรียนไปจากมินก็คือส่วนใหญ่ก็คือรีดหัวไหล่กลมนั่นเองเราจะไม่ขึ้นสันที่หัวไหล่นะคะ ค่อยๆรีดไปแบบนี้ค่ะมินก็ฉีดไอน้ำนะคะแต่มินก็ไม่ฉีดเยอะค่ะฉีดแค่นำร่องไปนิดเดียวก็พอค่ะ นี่ทำแบบนี้เลยบางทีฉีดไอน้ำยาวๆมันก็ทำให้ผ้าไม่เรียบเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นฉีดไอน้ำฟึดนึงแล้วก็รีดด้านทับลงไปเลยค่ะ และเราก็มากดในช่วงคอค่ะช่วงคอเนี่ยมันเป็นช่วงสาบใช่ไหมเมื่อสักครู่นี้เรารีดเราเปิดมาฉะนั้นเดี๋ยวช่วงคอมันจะไม่เนียบค่ะเราก็มาเก็บช่วงรอยต่อระหว่างสาบกับคอแบบนี้ก่อนเลยค่ะโดยยกขึ้นมาที่ปลายโต๊ะรีดผ้าแบบนี้ค่ะแล้วก็ฉีดสเปรย์รีดผ้าเรียบลงไปแล้วก็รีดค่ะ ค่อยๆแกว่งเตารีดลงไปแบบนี้เราไม่ต้องทับไปจนถึงรอยโพ้งของสาบนะคะเดี๋ยวมันจะเป็นรอยโพ้งอีก ค่อยๆเลาะไปแบบนี้อ่ะทีนี้เสร็จแล้วค่ะก็มารีดในช่วงตัวเหมือนเดิมวิธีการรีดในช่วงตัวก็นี่สวมขึ้นไปแบบนี้ดึงสาบออกนะคะแล้วก็ ฉีดเป็นสเปรย์รีดผ้าเรียบลงไปค่ะจับให้ตึงเน้นในช่วงปลายของเสื้อนะคะเพื่อจะช่วยทำให้ช่วงปลายเขาเนียบด้วยหลายคนไม่ยอมเน้นช่วงปลายนะคะจะทำให้ปลายเนี่ยมันไม่เนียบฉะนั้นเราก็ต้องเน้นด้วยค่ะแบบนี้เลยค่อยๆรีดไปนะคะมือด้านซ้ายดึงผ้าให้ตึงนะเวลาการที่เราจะหมุนผ้าเทคนิคการหมุนผ้าจะไม่ให้โต๊ะเลื่อนดึงออกนอกแล้วก็ดึงกลับเข้าไปแบบนี้ค่ะก็จะช่วยทำให้เราหมุนผ้าได้ง่ายนั่นเองอ่ะฉีดสเปรย์ไปเหมือนเดิมค่ะแล้วก็ฉีดไอ้น้ำเตารีดฟึดนึงแล้วก็รีดด้านค่อยๆทับไปจนกว่าผ้าจะแห้งค่ะ ทำแบบนี้ไปเลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนถ้าเกิดว่าเปิดร้านซักอบรีด ลูกค้าเนี่ยนำผ้าที่ซักเองมาให้เรารีดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะรีดยากพอสมควร แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้มีเตารีดมินไปแล้ว แล้วก็รู้เทคนิคที่มินแชร์ให้ดูเนี่ยก็จะทำให้งานของเราเนี่ยออกมาเนียบมากๆค่ะ เสื้อยืดก็เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดมีลูกค้าท่านใดซักมาแล้วมันยับมากๆ ให้ใช้เทคนิคเดียวกับที่มินทำแบบนี้ก็ได้ค่ะ จะช่วยเราได้เยอะแล้วงานออกมาเนียบมากๆเลยค่ะ ค่อยๆหมุนไปแบบนี้เลยนะ แล้วก็ทำไปค่ะ อันนี้คือวิธีการรีดผ้าลินิน เดี๋ยวท้ายคลิปมินจะให้เปรียบเทียบให้ดูเลยนะคะว่าใยผ้าที่เรียบไปถึงแก่นเนี่ยมันเป็นยังไงค่ะ อ่า อันนี้มินทำให้ดูแบบละเอียดเลยนะ ค่อยๆรีดไปแบบนี้เลย เพื่อนๆคนไหนเนี่ยสนใจอยากจะมาเรียนกับมินได้นะคะ แต่ต้องหลังจากวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนไปแล้วนะคะ ทุกอย่างจะเรียบร้อยและมินก็จะเคลียร์คิวที่เหลืออยู่เนี่ยเรียบร้อยเลยค่ะ สามารถทักมาได้เลยนะ ถ้าไม่เห็นว่าระยะทางเนี่ยไกลจนเกินไป มินอยู่นครสวรรค์นะคะ ถ้าใครอยากจะมาเรียนการรีดผ้ากับมินก็สามารถเดินทางมาได้ค่ะ มินจะสอนให้สองวันค่ะ อ่า ค่อยๆรีดไปเลยค่ะ แบบนี้เลย ทีนี้สังเกตไหมคะว่าเสื้อเนี่ยที่มินทำเอาไว้ อ่า เห็นไหมคะ อันนี้เขาเรียบถึงแก่นเลยค่ะ แล้วใยผ้าเนี่ยมันจะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเรารีดไปเรียบถึงแก่นค่ะ